สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Easy นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บอกได้คำเดียวว่าเป็นคลิปที่พี่ท็อปสะใจสุดๆเลย และก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับที่พี่ท็อปนะครับออกตามล่าคนแฮกรหัสปักธงของพี่ท็อปนั่นเอง ซึ่งนะครับคลิปนี้เหตุผลที่พี่ท็อปสะใจนะครับนั่นก็คือรหัสท่าปักธงของพี่ท็อปนะครับตอนนี้ก็คือได้โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Nope.
บอกได้คำเดียวสะใจสุดๆนะครับหลายๆคนสงสัยว่าทำไมโดนแบนแล้วอ่ะงงอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็คือนะครับพี่ท็อปก็ทักหา support นั่นเองให้เขาแบนรหัสให้นะครับผมซึ่งก็ทำงานไวมากนะฮะวันเดียวแบนให้เลยนะครับทุกคนก็คือเรามันคนแบบคนหล่อคนเท่เนาะเออเขาก็แบบว่าแบนให้ไวเป็นธรรมดา แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะ search ดูรหัสตัวเองหน่อยละกันนะครับ ก็ ยู ไอ ดี อะไรนะเจ็ดหกสามแปดห้าสองห้าห้านะครับผมผมจำรหัส ยู ไอ ดี ตัวเองได้นะนี่ไง ไม่เข้าใช้งานสามสิบหกนาทีแล้วนะครับก็คือนะครับโดนแบนไปตอนนี้ไอตัวที่มันแฮกรหัสพี่ท็อปไปก็ทักเฟซพี่ท็อปมาด้วยเดี๋ยวอาจจะให้ดูแชทละกันนะครับผมตอนนี้คือโดนแบนไปแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้แล้ว
Nope.
บอกได้คำเดียวก็แอบเศร้านะแต่ก็เดี๋ยวเขาก็ปลดให้นะครับผมนี่ไงสามสิบหกนาทีที่แล้วนะครับทุกคนและก็นะครับตอนนี้ไอตัวที่แฮกรหัสนะครับมันก็ได้ทักมาหาพี่ท็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อือหือโคตรสะใจบอกได้คำเดียวว่าโคตรสะใจดูดิมันด่าผมด้วยนะครับซึ่งผมไม่รู้นะว่าตัวจริงหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าตัวจริงนะเพราะว่าเห็นไหมมันทักมาหาผมตั้งแต่ตอนแรกเลยยี่สิบสอง ห้าสิบหกนะครับตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มกว่าๆแล้วนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะลองโทรคุยดิว่ามันจะโทรคุยกับผมหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะจุดจุดจุดไปหามันก่อนละกันนะครับผมอ่ะโอเคถือว่าเรายอมรับคำขอที่มันส่งข้อความมาหาเนาะ และก็ครับผมรอมันตอบนะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ครับผมก็ทักซ้ำมันไปแล้วนะแล้วก็ผมก็รอมันมาหลายนาทีแล้วนะครับทุกคนซึ่งมันก็ยังไม่ตอบผมเลยนะครับตอนนี้สงสัยเฟซนี้เป็นเฟซไก่นะครับทุกคนก็เลยแบบว่าไม่ได้เล่นอะไรงี้เนาะก็รอมันตอบต่อไปนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนมันตอบผมเลยละกันนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับทุกคนก็รอกันต่อไปนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับไอ้หนุ่มคนนั้นก็ตอบผมแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันตอบมาว่าอะไรผมก็ยังไม่ได้ดูเนาะผมก็ได้ยินแค่เสียงนะครับทุกคนมันตอบมาว่าอะไรวะเนี่ยไหนบอกจะมาหากูไม่เห็นมาเลยป๊าดเฮ้ยตัวจริงปะเนี่ยถามก่อนดิ ตัวจริงหรือเปล่าก่อนเออถามก่อนว่าตัวจริงหรือเปล่า กระโปกบอกเจ๋งว่าเฮ้ยมันด่าผมว่ะทุกคนเฮ้ย ปากดีแบบนี้มีลุ้นว่าจะเป็นตัวจริงเดี๋ยวจะลองแบบว่าขอโทรคงโทรคุยด้วยนะฮะเผื่อแบบว่าจะได้รู้ว่าตัวจริงตัวปลอมนะครับผม อุ้ยมันด่าผมกากทุยว่ะเฮ้ยกากทุยว่ะอุ้ยแล้วก็ครับพิมพ์ไปก่อนแล้วกันพี่ก็แรงไปเปล่าเออ ไหนบอก แฮกง่ายไงเออแฮกง่ายจัดไปครับผมไหนบอกแฮกง่าย โดนแบนได้ไง วาย ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวจริงหรือเปล่านะครับทุกคนไอ้หนุ่มคนนี้ก็พิมพ์คุยไปตามยถากรรมก่อนละกันนะครับเดี๋ยวจะลองแบบว่าถามที่โทรคุยได้เปล่าอะไรเงี้ยนะครับทุกคนเออเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้มันก็กำลังพิมพ์อยู่นะครับทุกคนไหนพอรูปหล่อน้องฟรอยป่ะน้องฟรอยมึงไปแจ้งทำเชี่ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยรู้ด้วยว่ะเฮ้ยรู้มากว่ะอุ้ยรู้มากอ่ะพิมพ์มาดิ รู้มากจัง ดูทุก คลิป ปะเนี่ยเออดูทุกคลิปหรือเปล่าครับเนี่ยเฮ้ยผมพิมพ์คำว่าคลิปผิดว่ะทุกคนช่างมันละกันนะครับผมหลอนนะฮะตอนนี้หลอนกำลังตื่นเต้นเลยเผื่อแบบตัวจริงมาเองไงน้องฟรอยน้องฟรอย น้องฟรอยหรือว่าน้องโฟลี่ผมก็ไม่รู้นะคลิปตีนกูนี่ไงอุ้ยมันด่าผมหยาบทั้งนั้นเลยอะถามก่อนถามก่อนที่บ้านไม่สอนมารยาทหรอฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปทุกคนแล้วก็พิมพ์ด่ากับมันดิเฮ้ยแล้วก็ถามมันดิ เองอะตัวจริงเปล่า รอเลยทุกคนรอมันตอบก่อนเลยว่าตัวจริงไหมถ้าตัวจริงผมจะลองถามดิว่าโทรคุยได้ไหมเออรอรอดูรอดู ตัวจริงเปล่าเออตัวจริงหรือเปล่าตอบดิไอ้หนุ่มพิมพ์ช้าว่ะผมก็แบบรับไม่ค่อยได้เหมือนกันนะเนี่ยไอ้พวกพิมพ์ช้า ชักช้าลีลาไม่ไหวไม่ไหว ถามดิถามดิพิมพ์คุยได้ไหม เอ้ยไม่ใช่พิมพ์คุยดิโทรคุยได้ไหมหนุ่มเออ ตัวเชื่ออะไรไม่สนเอ้ยถามที่โทรคุยได้ไหมหนุ่ม รอตอบให้รอตอบเฮ้ยพิมพ์ว่าเฮ้ยอ่านไวว่ะสงสัยหัวร้อนจริง มันด่าผมเสือกเชื่ออะไรด้วยโว้ยเกินบางทีอย่าเกินไป หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าแบบผมโดนแฮ็กรหัสแบบ แพงขนาดนั้นอะไรเงี้ยทำไมแบบผมไม่มีหัวร้อนหรือแบบเสียใจอะไรเลยกูโดนไปหลายรอบแล้วกลับไปดูรอบแรกที่ผมโดนแฮ็กนะใครที่แบบไม่เชื่อกลับไปดูรอบแรกที่ผมโดนแฮ็กได้เลยนั่งเครียดอยู่ สองสาม วันนะฮะ ถามดิ ว่าโทรได้เปล่าเออ โทรได้เปล่าล่ะ มันพิมพ์มาบอกโทรไรไอ้โง่วะซ่านกูไม่ค่อยอยากคุยกับคนโง่ว่ะโอ้ย ผมอยากคุยเออแล้วก็พิมพ์ไปดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาที่บ้านไงเออจัดไป จัดไปครับทุกคนพรุ่งนี้ผมไปแน่นอนพรุ่งนี้ว่างนะฮะพรุ่งนี้แบบไปหาแน่นอนนะครับผมที่บ้านเนี่ยก็รอติดตามได้เลย มันบอกมาดิเหมือนกูกลัวเอ้ย เราก็พิมพ์ไปดิ โทรไปก็รับ ด้วยนะจ๊ะ ถ้าเป็นพิมพ์ยังไงว่าโฟลี่โฟลี่ใช่ไหมโฟลี่ตัวจริงเออ จัดไปครับผมมาดิเหมือนกูกลัวมาดิเวนมาตอนนี้เลยมามามาอุ้ยมันมันท้าไอ้หนุ่มเนี่ยมันท้าผมอยากรู้เหมือนกันตอนผมแบบไปเจอหน้ามันที่บ้านอ่ะมันจะทำตัวยังไงนะฮะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะโทรหามันเลยละกันนะครับผมจัดไปทุกคนดูดิว่าจะรับหรือเปล่า เฮ้ยมาว่ะเจสันมาว่ะ รับไหมจ๊ะพ่อรูปหล่อ พ่อรูปหล่อของพี่ท็อป สวัสดีจ้า มันไม่รับอ่ะ แล้วคือแบบเสียงตื้ออย่างดังเอ้ยฮัลโหลสวัสดีจ้า
ตัวเชี่ยอะไร
อุ้ยตัวจริงวะเนี่ยพี่เจสันเนี่ยเฮ้ยเอาดีชื่อชื่ออะไรกันแน่เดี๋ยวถามก่อน
อะไรอะไร ทำไมทำไม
ชื่อชื่อฟอยหรือแบบเจสันเอาดี
เสือกอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เฟซไก่ไปเนี่ยเฟซไก่ไปเนี่ยทำไมไม่เอาเฟซจริงมา
เชี่ยอะไรก็เรื่องของกู ทำไมทำไมอ่ะเสือกอะไรอ่ะ
เฮ้ยอยากแบบอยากคุยกับเฟซจริงมากกว่าแบบอยากเห็นหน้าก่อนเจอตัวจริงไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาเลย
เห็นไหมเชี่ยอะไรไอ้ขี้โม้ไอ้เชี่ยมึงปากเหม็นเนี่ย
ไม่ เฮ้ยนายฟังก่อนเราไปหาจริงเรารู้แบบหมู่บ้านที่นายอยู่แล้วว่า
โอ้อยากมามาเลยมามาตอนนี้เลยก็ได้มาเดี๋ยวกูออกไปรอมา
เฮ้ย เฮ้ยงั้นนายแบบส่งแบบสามารถแบบแผนที่อยู่แบบส่งมาเผื่อไว้ได้ปะเผื่อไว้ได้ไหม
มึงมึงเก่งไหมเหรอมึงก็มาดิมาเองดิ
เฮ้ยไอไอเก่งอะก็เก่งแต่แบบบอกที่อยู่มานิดนึงได้ไหมอะแบบบ้านเลขที่อะไรเงี้ยรู้รู้นะว่าหมู่บ้านหมู่บ้านไหนอะไรเงี้ยแต่แบบอยากรู้บ้านเลขที่เฉยๆอะกลัวแบบว่า
แบบ
ไอ พี ที่แบบมันส่งมาอะไรเงี้ยแบบมันจะไม่ตรงกับบ้านหลังนั้นอะไรเงี้ยอืม
เอออะไรของมึงหรือเปล่า
เฮ้ยเป็นไรอ่ะหวั่นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยกลัวอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
กูหวั่นอะไรกูจะเป็นต้องกลัวคนอย่างมึงด้วยเหรอวะกระโปรงเนี่ย
เฮ้ยเอาดีเฮ้ยปากดีจังทำไมปากดีจังอะแฮกรหัสคนอื่นเข้าไปทำไมยังปากดีได้อยู่เนี่ย
กูอยากเจอจังกลัวตัวสั่นหมดละ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ตัวสั่นหมดแล้ววะอยากเจอวะ
เฮ้ยแล้วแบบเดี๋ยวนะรหัสโดนแบนทำไมเออแก้ไม่ได้หรอครับแก้เองไม่ได้หรอ
ปัญญาอ่อนนะเปล่ามึงอะ
เฮ้ยเอาดี เฮ้ยแก้เองไม่ได้หรอเก่งไม่ใช่หรอเฮ้ยเดี๋ยวนะเก่งไม่ใช่หรอแก้แบนให้ดูหน่อยดิ
เออหรือเปล่า แต่กูเก่งเก่งที่เกมรหัสตรงนั้นได้ไงไอ้โง่
เฮ้ยแต่แก้แบนให้ดูหน่อยไม่ได้หรอ
ใครจะไปทำได้อะไรควาย
เอาก็คนเก่งไงทำได้เหรอเฮ้ยนายเก่งไม่ใช่หรอ
เฮ้ย เหมือนมึงถามแบบมึงไม่มีสมองอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยหัวร้อนเหรอถ้ารหัสโดนแบนอะไรเงี้ยหัวร้อนเหรอ
ที่แบบแบบกูเหมือนกูไปคุยกับคนปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยพวกปัญญาอ่อนไอ้
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจะหัวร้อนทำไมก่อนแค่รหัสโดนแบนเองหัวร้อนทำไมก่อนเฮ้ย
หัวร้อนเหี้ยอะไรเออเปล่ามึงอะ
เฮ้ยก็นายหัวร้อนอยู่เดี๋ยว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 ก็นายหัวร้อนอยู่เนี่ยตอนเนี้ยหัวร้อนทำไมก่อน
มึงมึงไหวไหมถามจริง หัวร้อนอะไรกูคุยกับควายกูไม่หัวร้อนหรอกไอ้โง่
เฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ยาอ่อน
เฮ้ยนายตอนนี้คือแบบเรามีรหัสใหม่แล้วเว้ยเออเรามีรหัสใหม่แล้วเว้ยนายรู้หรือเปล่าแบบมีหมวก F แบบมีโอ้โหของซีซั่นหนึ่งด้วย
โอ้
เฮ้ยนายแบบไม่อยากแฮกหน่อยหรอ สนใจปะ
แฮกแบบแฮกคนโง่แล้ว
เฮ้ยนายไม่สนใจหรอแบบ
แฮกไหนก็แฮกได้วะ
รหัสนี้โคตรตึงตึงกว่ารหัสปักธงอีกนะเว้ยนายไม่สนใจแฮกหน่อยหรอรหัสใหม่เนี่ยเออสนใจไหม
กูไปหารหัสที่ดีกว่าที่มึงพูดดิไอ้น้องไอ้กาก
เฮ้ยเฮ้ยนายแฮกเก่งขนาดนั้นเลยหรอ
ชิล easy อ่ะ
เฮ้ยขอบ้านเลขที่หน่อยได้ไหมขอบ้านเลขที่ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เอาเอามึงเก่งไม่ใช่เหรอมันก็มาเองดิ
ก็เพื่อความชัวร์ไงก็เพื่อความชัวร์ไง
โอ้ยอย่าอย่าเลยอย่าเลยไอ้เหี้ยมึงมันเหม็นปากไอ้เหี้ยน้ำลาย
เอ้ยเดี๋ยวไปหาจริงแบบคงแบบคงปากดีเหมือนแบบนี้ได้อยู่ใช่ปะ
เชี่ยน้ำลายว่ะไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยคือเดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวฟังนะ พูดอย่างเงี้ยคือตอนผมไปเจอจริงๆเนี่ยคือยังแบบมีหน้ากล้าแบบพูดอย่างนี้อยู่หรือเปล่าอ่ะ
กูอยากโอ้มาเลยมาเลย
เฮ้ยเอาดีเฮ้ยคุณเฮ้ยนายชื่อเล่นชื่ออะไรกันแน่อยากรู้บอกบอกได้ไหม
โอ้เสือกอีกแล้วเสือกอีกแล้ว
อยากรู้ว่าอะไรอะแบบโฟลี่บ้างเจสันบ้างอะไรอะมั่วซั่วไปหมดเลยอะชื่อนายอะ
ทำไมทำไมมึงอยากรู้ทำไมวะมึงเสือกจัง
ก็อยากรู้ชื่อเฉยไงแบบเดี๋ยวก็เราจะรู้จักกันแล้วไงแบบเดี๋ยวไปถึงบ้านจะได้เรียกชื่อถูกไง
โอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เอาก็รอดูเลยไหมเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวไปหาพรุ่งนี้เอ้ยปกติเรียนยังเรียนหนังสืออยู่ไหมเนี่ยยังเรียนอยู่ไหม
ไม่ต้องเสือกครับไม่ต้องเสือกรู้ชาวบ้านครับ
อ่ะแสดงว่ายังเรียนยังเรียนอยู่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวไปเย็นๆแล้วกันแบบค่ำๆอะไรเงี้ยพ่อแม่อยู่บ้านปะ
ไม่ต้องเสือกรู้ครับน้อง
ฟังนะพ่อแม่อยู่บ้านหรือเปล่า
ไม่ต้องเสือกครับไอ้น้องอย่าปัญญาอ่อน
แล้วอยู่บ้านไหมล่ะ
กูอยู่ตลอดแหละไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หมายถึงพ่อแม่เผื่อแบบได้คุยกับพ่อแม่ด้วยไงเข้าใจปะ
คุยเหี้ยอะไรมึงไร้สาระอะไรไอ้เหี้ยมาก่อนเดี๋ยวมึงมาก่อนกูอยากเจอมึงมากมึงมาก่อนมึงมาก่อน
จะได้รู้ไงเดี๋ยวฟังนะฟังฟัง พ่อแม่จะได้รู้ว่าแบบลูกตัวเองทำนิสัยอย่างเงี้ยแบบพ่อแม่คงไม่ได้สอนหรอกนิสัยอย่างเงี้ยรู้ว่าทำเองทำเองอืม
กูอยู่กูอยู่คนเดียวครับกูอยู่บ้านเช่าคนเดียวครับน้อง
เฮ้ยเฮ้ยบ้านเช่าเลยหุ้ยรวยนะเนี่ย
กูรวยครับ
เฮ้ยบ้านเช่าซะด้วยรวยนะเนี่ยเฮ้ยทำไมนายรวยจังเลย
ธรรมดาไอ้เหี้ยไม่งั้นกูไม่เจอรหัสมึงไม่ได้หรอกโง่
เย็ดเย็ดตัวตึงไงเฮ้ยอันนี้แบบตัวตัวตึงแบบเอ่อพระรามที่เท่าไหร่นะเฮ้ยนายนายอยู่พระรามไหนนะนาย
พระรามหน้ามึงไง
อุ้ย แม่นแม่แม่นปะเฮ้ยนายเราเราพูดถูกป่ะนายอยู่พระรามเท่าไหร่นะนายให้พูดตัวเลขด้วยปะ
อะไร
เฮ้ยนาย
มึงขี้โม้ขี้ฟันไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนายอยู่พระรามอะไรอ่ะพระรามอะไรจะให้เราพูดตัวเลขหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะ
มึงมึงมาก่อนเถอะมึงมาก่อนกูอยากเจอมึงมาก
เฮ้ย เฮ้ยพระรามอะไรนะเฮ้ยผมไปหาได้เลยเนี่ยตอนนี้แต่แบบมันดึกแล้วไงเที่ยงคืนอ่ะใครจะไปอ่ะบ้าหรือเปล่า
โอ้มึงมันขี้โม้ปากเหม็นนี่อ่ะ
ได้ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราได้รู้กันแน่ว่าแบบมันอยู่พระรามไหนกันแน่อ่ะอืมเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
โอ้ อยากเจอแล้วเกินอยากเจอตอนนี้แล้ววะ
เออ เอ้ยก็หมู่บ้านนั้นแหละหมู่บ้านนั้นแหละเออก็ไอไอหมู่บ้านนั้นแหละตรงพระรามอะไรสักอย่างอ่ะอืม
อยากเจอว่ะอยากเจอว่ะ
ครับผมเอ้ย
เนี่ย
อันเนี้ยแบบเอ้ยนอนดึกพ่อแม่ไม่ด่าหรอครับเนี่ย
อะไรมึงปัญญาอ่อนกว่ากูอยู่คนเดียวครับต้องเหี้ยอะไร
อ๋อเออลืมลืมลืมขอโทษขอโทษเอ้ยขอโทษ
มึงมึงมึงมันไม่ใช่เพื่อแบบสมองฝ่อเหรอถามจริง
เฮ้ยนาย
โง่
นายฟังเรานะตอนนี้คือแบบเรามีรหัสเล่นด้วยเว้ยเราอยากแบบแชร์จอให้นายดูมากเลยอะแต่แบบในเฟซมันแชร์จอไม่ได้เราเศร้าใจอ่ะนายก็ไปดูในคลิปเอาเองแล้วกันเดี๋ยวเราลงคลิปให้ดูเนาะวันนี้เราคุยกับนายอยู่แล้วแบบเนี้ยเรากดแบบกดธงกดท่าอุ้ยท่าปืนเจ็ดอุ้ยเต็มบอกเลยรหัสเนี้ย อึมครึมอ่ะเข้าใจไหม
อ๋อ กูมีหลายรหัสมากปักธงอ่ะเนี่ยแบบ
จริงหรือเปล่าอุ้ยจริงเหรอมีรหัสเลยเหรอปักธงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอดูหน่อยนะครับผมอยากเห็นนะเฮ้ย
ไม่ได้แบบว่า
ผมอยากเห็นจริงครับพี่
มาเถอะมาเถอะมาถูกหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เอ้ยก็ถูกอยู่แล้วโหแม่พูดพระรามแบบพูดพระรามให้ฟังปุ๊บแหมเสียงสั่นเลยนะเนี่ยเฮ้ยเอาดี
มึงมึงเออแล้วบอกเสียงสั่นอะไรกูเป็นปกติ
เฮ้ยผมผมก็อยู่พระรามเหมือนกันนะครับรู้หรือเปล่าเฮ้ย ผมก็อยู่แบบพระรามผมอยู่พระรามไหนนะผมอยู่พระรามสี่เออผมอยู่พระรามสี่ เข้าใจปะ
นี่กูไม่ได้อยากรู้เลยนะ
เฮ้ยบอกเฉยๆแบบมันใกล้กันไงแบบพระรามสี่แบบใกล้กันตั้งสี่พระรามอ่ะเออใกล้กันหมดเลยยี่สิบกว่าโลเองใกล้ๆโอเคปะ
ก็มึงหลอนไว้เหี้ยคุยมึงแบบเหมือนคุยเด็กปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ตอนนี้ผมกำลังแบบสะใจอยู่ไงที่แบบรหัสโดนแบนอ่ะ สะใจจริงบอกเลยรหัสโดนแบนแบบโคตรสะใจอะนาย
นี่กูจะบอกอะไรให้นะเว้ยรหัสฟรีกูไม่เสียดายหรอกไอ้ควาย
เอออุ้ย แล้วแบบทักมาด่าทำไมก่อนเดี๋ยวคืออยากรู้ว่าทักมาด่าทำไมก่อนครับรหัสฟรีรหัสฟรีแล้วทักมาด่าทำไมครับผมเนี่ย
ไม่กูแค่อยากด่าควายเฉย
ใช่เปล่านี่ไงแบนรหัสกูหาป้อมึงเหรออุ้ยด่าพ่อด้วยอุ้ยถ้าไม่หัวร้อนจริงนี่ ไม่ไม่ไม่แบบไม่ทักมาด่าถึงเฟซจริงนะครับเนี่ย ดูดิโอ้เกินไปแค่นี้เราผมไม่อยากคุยอะไรกับนายเฮ้ยนายนาย
หัวเราะอะไร เพราะกูก็ไม่อยากคุยกับมึงมึงไปเถอะ
เออแค่นี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับคุณคุณอะไรนะเฮ้ยนาย
อยากเจอจังเลยอยากเจอจังเลย
เดี๋ยวนะนายชื่ออะไรอ่ะผมอยากเรียกชื่อให้ถูกเฉยๆอ่ะชื่ออะไร
อยากเจอจังเลยอยากเจอจังเลยอยากเจอจังเลยเว้ย
ครับผมแค่นี้แหละไม่ไม่อยากคุยแล้วแค่นี้แหละไปเหอะเดี๋ยวพรุ่งนี้
อยากเจอว่ะอยากเจอว่ะ
เดี๋ยวอยากเห็นคนที่แบบว่าแบบปากดีแบบในในจอปากดีนอกจอจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอรอเจอนะครับผมพรุ่งนี้เจอกันครับผม
อยาก
ก็จบไปนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนโทรไปบอกมันเฉยๆนะครับว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไอ้หนุ่มอะไรงี้นะครับทุกคนก็บอกได้คำเดียวนะครับคลิปหน้าบุกบ้านแน่นอนรอรับชมได้เลยแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามาดูหนังหน้ามันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงตอนเจอผมนั่นเองนะครับทุกคนโอเคก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับทุกคนก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับพวกแฮกรหัสอย่าไปหาทำนะครับผมโอเคก็นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะไปบุกบ้านมันยังไงผมจะยังไงกับมันบ้างก็รอติดตามรอรับชมได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย